ซึ่งถ้าหากเรานั้นพูดถึงประเทศที่ไม่มีทหารเลย ซึ่งหลายคนนั้นก็อาจจะนึกถึงประเทศญี่ปุ่นเป็นอันดับต้นๆ เพราะรัฐธรรมนูญของพวกเขานั้นได้ระบุเอาไว้อย่างชัดเจน บอกว่าห้ามทำสงครามและไม่มีสิทธิ์ที่จะรักษากองทัพเอาไว้เพื่อการรบ ซึ่งในขณะเดียวกันนั้นการรายงานด้านของความมั่นคงระดับโลก กลับจัดอันดับให้ญี่ปุ่นนั้นอยู่ในอันดับที่ 8 ของโลก ด้านของศักยภาพทางทหารปี 2025 ซึ่งคำถามก็คือประเทศญี่ปุ่นนี้ไม่มีทหารอยู่จริงหรือไม่ แล้วอะไรคือเบื้องหลังของพลังป้องกันอันน่าทึ่งของญี่ปุ่น ที่ทั่วโลกนั้นต่างก็จับตามอง ซึ่งในบทความนี้ก็จะพาทุกคนไปเจาะลึกถึงโครงสร้างกฎหมาย และขีดของความสามารถทางการทหารของญี่ปุ่น ซึ่งหลายๆคนนั้นก็อาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ว่าญี่ปุ่นนั้นไม่มีทหาร แต่อาจจะมีกองและกำลังป้องกันตนเอง หลังจากสงครามโลกครั้งที่2 ญี่ปุ่นนั้นก็ได้ถูกสหรัฐอเมริกา ช่วยร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้น ซึ่งในมาตราที่ 9 ของรัฐธรรมนูญญี่ปุ่นนั้นได้ระบุเอาไว้ว่าประชาชนญี่ปุ่นนั้นละทิ้งสงคราม ในฐานะของสิทธิบูรณาการของรัฐ และการข่มขู่หรือการใช้กำลังเป็นวิธีแก้ไขข้อพิพาทระหว่างประเทศ โดยภายใต้ข้อจำกัดนี้ญี่ปุ่นก็ได้มีการจัดตั้งกองกำลังป้องกันตนเอง ซึ่งได้มีการจัดขึ้นในปี 1954 ซึ่งถือได้ว่าเป็นองค์กรทางทหารที่ไม่ได้ถูกเรียกว่ากองทัพ แต่มีหน้าที่ในการป้องกันประเทศ และยังมีการช่วยเหลือในภารกิจด้านของมนุษยธรรมอีกด้วย ส่วนในอันดับที่ 8 ของโลกนี้ก็ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย ซึ่งเพียงเพราะว่าได้มีการจัดอันดับในศักยภาพทางด้านของทหาร โดยได้มีการพิจารณาถึงองค์ประกอบมากกว่า 60 ตัวแปร เช่นกำลังพล อาวุธ โครงสร้างพื้นฐาน และเศรษฐกิจ ซึ่งสำหรับการจัดอันดับในปี 2025 นี้ก็ได้มีการให้ญี่ปุ่นนั้นอยู่ในอันดับที่ 8 ของโลก ซึ่งก็ถือได้ว่าสูงกว่าประเทศมหาอำนาจในยุโรปบางประเทศอีกด้วยซ้ำ ถึงแม้ว่าญี่ปุ่นนี้จะไม่ได้มีทหารในเชิงนิยามตามของรัฐธรรมนูญ โดยทางด้านของการจัดตั้งในกองกำลังป้องกันตนเองที่มีประสิทธิภาพสูง อีกทั้งในด้านของเทคโนโลยี งบประมาณ และความร่วมมือระหว่างประเทศ ซึ่งได้ทำให้ญี่ปุ่นนั้นกลายมาเป็นพลังป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดในประเทศหนึ่งของโลก และเป็นแบบอย่างของการพัฒนาความมั่นคงในกรอบของสันติภาพ ที่เป็นแบบอย่างให้กับทหารทั่วทั้งโลก